สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ผมกำลังจะลงไปใส่ต้นทุเรียนนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม ลืมดูว่าพรบภาษีขาดมา3 วันแล้ว <laughs> นึกว่ามันหมดที่วันที่25ที่แท้มันหมดตั้งแต่วันที่14โอ้ย ตาย ก็เลยต้องมาต่อนะครับ ที่ขนส่งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ว่าจะต่อได้ไหมนะครับ ใบส่งใบสั่งอะไรเยอะแยะไม่ได้จ่าย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมว่าจะต่อได้ไหม นี่แหละ เดี๋ยวเราจะถือเล่มนะครับ ไปต่อนะครับผมไม่รู้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็มีแต่เล่มนี่แหละมั้ง แล้วก็ ถ่ายเอกสาร เก็บไว้หรือยังไงนี่แหละไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวไปถามเขาอีกทีนึงผมส่วนมาก ก็มีแต่ให้เขาต่อให้นะครับ ลืมไปแล้วว่าต่อยังไง นี่ครับวันนี้เดี๋ยว ใกล้จะถึงนะครับ ตอนนี้นะครับที่ อำนาจเจริญนะครับขนส่งอำนาจนะครับผม ขนส่งอำนาจ ไม่รู้ว่าเขาใช้เอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวไปถามเขาดูก่อน ถ้าจ้างเขาต่อก็ เย็นไม่เย็นก็พรุ่งนี้นะครับได้นะครับ อันนี้ผมจะกลับจังหวัดจันทบุรีวันนี้นะครับ เพราะว่าผมขึ้นของพรุ่งนี้นะครับ นี่แหละบขส.ขนส่งนะไม่ใช่บขส.ผู้โดยสารนะครับ <laughs> อันนี้ทางเข้าอำนาจเขาก็ทำเป็น4 เลนนะครับผม ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญเดี๋ยวไปถามดูก่อน นานไหมเนาะยังจะไปขึ้นของอยู่ จูเวฟจูเวฟ จอดฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ละมั้ง นี่แหละครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ว่ายังไงยังไง นี่พรบเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือต่อภาษี นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ปี65นี่ขาด <laughs> ไม่มีปัญหานะครับผม ใบทรงใบสั่งไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับ ไปออกเดินทางต่อครับทีนี้ นี่แหละ ต่อพรบภาษีได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ใบทรงใบสั่งไม่ได้จ่ายเลย ไม่รู้กี่ใบ ต่อได้เหมือนเดิม ตอนแรกนะครับผม ตอนแรกมีคน พูดให้ฟังนะครับว่าเดี๋ยวจะต่อภาษีพรบได้อยู่แต่ว่าตอนโอนรถจะโอนไม่ได้ เพราะว่าต้องไปไล่ จ่ายค่าปรับนะครับ จ่ายค่าปรับใบสั่งนะครับผม จะโอนรถได้นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับผม ตอนนี้รถผมไม่มีงวดนะครับ เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับ ค่าใบทรงใบสั่งผมก็ยังไม่ได้จ่าย เขาก็โอนให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ ทางอีซูซุเขาก็โอนให้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ได้เล่มมาแล้วเนี่ย ใบสั่งก็ยังไม่ได้จ่าย ก็ยังโอนได้เหมือนเดิมนะครับ ยังโอนได้เหมือนเดิมเนาะ นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับผม สรุปว่า ใบทรงใบสั่ง ไม่ได้จ่ายครับ ต่อภาษีพรบได้เหมือนเดิมครับ โดนกล้องโดนอะไรเนี่ยไม่จ่ายเลยดีกว่า <laughs> ไปต่อภาษีก็ต่อได้เหมือนเดิมนะครับผม สบายใจ <laughs> ใช้เวลาไปต่อประมาณสัก 20 นาทีนะครับ เสร็จนะครับ ภาษีพรบนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารถผมยังไม่ถึง 7 ปีนะครับ เขาให้ 7 ปีหรือ 6 ปีนี่แหละที่ต้องตรวจสภาพนะครับ ที่ต้องตรวจสภาพนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม ใครเจอก็ทักทายนะครับ ได้นะครับ ตอนนี้กำลังจะออกจากอำนาจมุ่งหน้าสู่ยโสธรนะครับผม ไปนู่นแหละ สุวรรณท่าตูม สุรินทร์นู่นแหละครับ ประโคนชัยนะครับผม ปราสาทเมืองต่ำ ไปทางนู้นแหละ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคอกซิ่งเที่ยวไทย TV เด้อบ๊ายบายครับทุกท่านครับ